ซึ่งให้บรรยายเรื่อง ประวัติในสมัยครั้งพุทธกาลที่ผ่านมา และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่กระผมจะได้บรรยายเรื่อง พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่ได้ทรง ปฏิสนธิ เกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันห้าพระองค์ ซึ่ง การปฏิสนธิครั้งนี้ เป็นการปฏิสนธิ ในครรภ์แห่งนางกาเผือกซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน นางกาเผือกสองตัวผัวเมียนี้อาศัยอยู่ที่ ริมแม่น้ำ แห่งหนึ่งที่ภูเขาหิมพานต์ หรือป่าหิมพานต์ ต้นอุทุมพรหรือต้นมะเดื่อเนี่ยต้นใหญ่ต้นหนึ่งร่มรื่นดี นางกาเผือก ทั้งสองผัวเมียนั้น ก็อาศัยเป็นที่หลับนอน ตลอดมา แล้ววันหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ก็ได้ทรงเสด็จทำการปฏิสนธิในครรภ์แห่งนางกาเผือก นางกาเผือกเนี่ยตั้งท้องหรือว่าตั้งครรภ์ ก็ได้บอกสามี ซึ่งเป็นกาเผือก ให้ทำรวงรังบนยอด ไม้อุทุมพรหรือไม้มะเดื่อ กาเผือกตัวผู้ ก็คาบกิ่งไม้หญ้าฟาง มาทำรวงรังอย่างแน่นหนาอยู่บนยอด มะเดื่อ เมื่อทำสร้างรวงรังเสร็จแล้ว นางกาเผือก ก็ประคองกาย เข้าไป ในรังที่กาเผือกตัวผู้ได้ทำเอาไว้ แล้วก็ โลมกำชวาดก็บังเกิดขึ้น นางกาเผือก ก็ คลอดบุตรออกมาห้าองค์ขาวสะอาดดุจปุยนุ่น คือไข่ออกมาห้าฟองนั่นเอง ไข่ออกมาห้าฟอง ขาวสะอาดบริสุทธิ์ประดุจน้ำค้าง นางเอาใจใส่ตลอดเวลา โดยที่ว่าไปหากินที่ไหนแล้วก็จะไม่ให้ เกินเวลาหรือไม่ห่างแม้แต่สักเวลาเดียว เป็นอยู่อย่างนี้มาเวลาหลายสัปดาห์ และวันหนึ่ง นางกาเผือกสองผัวเมีย ก็เผลอสติ พากันออกไปหากิน ไกลเกินกำหนด ซึ่งอยู่ข้างหลังนี้ไข่ทั้งห้าฟองซึ่งอยู่ในรางบนยอดมะเดื่อนั้น ก็ถูกพายุพัดและเกิดฝนตกหนัก กาเผือกสองผัวเมียนั้นจะกลับมาก็มาไม่ได้เพราะลมแรงพายุ กำลังแรงฝนตกมาก ก็พัดเอากิ่งไม้มะเดื่อ หักลงมาที่แม่น้ำ ต่อเดชะบุญของพระโพธิสัตว์ทั้งห้าเนี่ย ก็มีเทวดาคุ้มครองรักษาอยู่ ไข่ตกลงไปในน้ำก็ไม่ได้แตกทำลาย ไข่ใบที่หนึ่งนั้นลอยตามกระแสน้ำไป คือตามกระแสแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวไป ขณะนั้นก็มีแม่ไก่ตัวหนึ่ง ซึ่งออกมาหากินอยู่ริมตลิ่ง เห็นไข่ลอยมาติดตลิ่ง ก็ดีใจก็คาบและบินไปที่อยู่แห่งตน ไข่ใบที่สองลอยตามกระแสน้ำไปอีก ก็มีแม่นาคตัวหนึ่งออกมาหากินอยู่บริเวณในท่าน้ำนั้น เห็นไข่ลอยมา เห็นไข่กาลอยมาก็คาบเอาไปไว้ที่อยู่แห่งตน ไข่ใบที่สามนั้นลอยตามกระแสน้ำไปอีก ก็มีแม่เต่าตัวหนึ่งซึ่งออกมาหากินในแม่น้ำนั้น เห็นไข่ลอยมา ก็เข้าไปคาบไว้แล้วนำมาไปไว้เก็บรักษาไว้ที่อยู่แห่งตน ไข่ใบที่สี่ ลอยตามกระแสน้ำไปอีก ก็มีแม่โคตัวหนึ่งออกมาดื่มน้ำที่แม่น้ำ ที่ชายป่านั้น เห็นไข่ลอยมา แม่โคก็คาบ เอาไปไว้ที่อยู่แห่งตน ไข่ใบที่ห้า ลอยตามกระแสน้ำไปอีก ไปจนถึงหน้าที่อยู่ของแม่ราชสีห์ตัวหนึ่ง แม่ราชสีห์นั้น นอนอยู่เมื่อเห็นไข่ลอยมาก็ ลงไปคาบเอาไข่มาเก็บไว้ในที่อยู่ของตน และเก็บรักษาไว้อย่างดี ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังสักเล็กน้อย คำว่าพระโพธิสัตว์นี้ก็หมายถึงว่า ผู้ที่มีบุญญาธิการมาก ย่อมได้รับความคุ้มครองจากเทวดา ตลอด กาลนาน คือจะไม่ได้รับความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสัตว์ร้ายนานาชนิดทำอันตรายไม่ได้ สัตว์ทั้งห้า ก็มีแม่ไก่แม่นาคแม่เต่าแม่โค แม่ราชสีห์ สัตว์ทั้งห้านี้เป็นสัตว์เดรัจฉานเลี้ยงประคบประหงมอย่างดี สำหรับไข่ทั้งห้าฟอง ที่ตนได้เก็บรักษาเอาไว้ จวบจนเวลานานมาได้10 เดือน ไข่ทั้งหมดนั้นก็แตกออก แต่ว่าไข่นั้นแตกออกกลับกลายเป็นมนุษย์รูปงามทั้งห้าฟอง ผิวพรรณ ขาวสะอาดสะอ้านเหมือนกับปุยนุ่น อันนี้เทวดาทั้งหลายก็เฝ้าดูแลรักษาอยู่ ให้น้ำให้อาหารอาบน้ำ พอเสร็จแล้วก็กลับ สวรรค์ พอได้เวลาก็มา ทำความสะอาดหาอาหารมาให้ คือพระโพธิสัตว์เนี่ยจะบริโภคอาหารทิพย์ คือเด็กเล็กๆเนี่ย ย่อมไม่สามารถบริโภค ผลไม้อะไรได้ ก็เทวดาก็เนรมิตอาหารทิพย์มาให้ รับประทานทั้งหมดทั้งห้าพระองค์ จวบจนว่า บุตรทั้งห้าเจริญวัยได้อายุ10 ขวบ บุตรทั้งห้านั้นมีความประสงค์จะออกบวชเป็นฤาษี และบำเพ็ญพจน์อยู่ในป่าหิมพานต์เพื่อเอามรรคผลพระนิพพานในวันข้างหน้า ก็เลยอำลามารดาเลี้ยง ทั้งห้า คือองค์ที่หนึ่ง มีนามปรากฏว่าพระกุกุสันโธ เพราะมารดาเลี้ยงนั้นเป็นไก่ฝากนามมาเป็นปฐมเหตุ องค์ที่สองมีนามว่าพระโกมนาคม เพราะว่า มารดาเลี้ยงนั้นเป็นนาค ฝากนามมาเป็นปฐมเหตุ และองค์ที่สาม มารดาเลี้ยงเป็นเต่า เป็นแม่เต่า ก็ฝากนามมาเป็นปฐมเหตุซึ่งมีนามปรากฏว่าพระกัสสปะ และองค์ที่สี่ ก็ มีชื่อปรากฏ ว่าพระโคตมะหรือพระโคดมนั่นเององค์เดียวกัน ฝากนามมาเป็นปฐมเหตุ และองค์ที่ห้า ก็ แม่ราชสีห์มารดาเลี้ยง ก็ฝากนามมาเป็นปฐมเหตุ ซึ่งองค์ที่ห้านี้ ก็มีชื่อว่าพระศรีอริยเมตไตร เมื่อ เมื่อบุรุษทั้งห้านี้ ได้ร่ำลามารดาเลี้ยงแล้วก็เข้าสู่ป่า ป่าหิมพานต์แล้วก็ ทำการบำเพ็ญพจน์ ซึ่งขณะนั้นก็เทวดาก็เนรมิต อัฐบริขารมาให้ และในเวลาเดียวกันนั้นฤาษีทั้งห้าก็บำเพ็ญพจน์คนละที่คนละที่ โดยไม่ได้รวมกัน อยู่เป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งว่าอายุได้16 ปี และวันหนึ่งก็บังเอิญเหลือเกิน ฤาษีทั้งห้านั้น ก็มาบรรจบกันที่ต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง ร่มรื่นเย็นสบายสะอาดสะอ้านเหมือนกับมีคน มาปัดกวาดเอาไว้ ฤาษีทั้งห้าก็เข้าไปนั่งอยู่คนละที่คนละที่ ที่ใต้ร่มไทรใหญ่ต้นนั้น คือนั่งด้วยอาการสงบ และแล้วในเวลาต่อมาในช่วงเย็น ฤาษีทั้งห้าก็มีสุนทรวาจาถามไถ่ซึ่งกันและกันว่า ท่านมาแต่สำนักไหน องค์ที่หนึ่งบอกว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักแม่ไก่ ข้าพเจ้ามาจากสำนัก ของแม่นาค อีกองค์ตอบว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักของแม่เต่า อีกองค์ตอบว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักของแม่โค อีกองค์หนึ่งตอบว่าข้าพเจ้ามาจากสำนักของแม่ราชสีห์ ทั้งหมดนี้เป็นมารดาเลี้ยง และมารดาที่แท้จริงของเราล่ะ เป็นใคร อยู่ที่ไหนตายแล้วหรือยัง เราอยากจะได้เห็นสักครั้ง ขอจงได้มาปรากฏกายให้เราเห็นเถิด ฤาษีทั้งห้านั้นพร้อมใจพนมมือ ตั้งจิตอธิษฐาน ขอเท้าความย้อนหลังไปนิดหนึ่ง คือพระ กาเผือกทั้งสองตัวผัวเมียเนี่ย พอลมพายุสงบ ก็บินกลับมาที่โรงรัง พอเห็นว่าต้นมะเดื่อกิ่งหักทำลายลงแล้ว นางกาเผือกสองตัวผัวเมียร้องไห้ โศกเศร้าเสียใจจนสิ้นใจตายอยู่ตรงบนต้นมะเดื่อนั้น โดยอานิสงส์ที่ว่าประเสริฐ ในฐานะที่เป็น มารดาของพระโพธิสัตว์ทั้งห้า ก็กาเผือกทั้งสองตัวผัวเมียนั้นไปเกิดบนสวรรค์ชั้นพรหม ซึ่งมีนามว่าพระกาพรหมมาจน ตราบเท่าทุกวันนี้ ทีนี้ฤาษีทั้งห้าเนี่ย ยกมือพนมตั้งจิตอธิษฐานว่า เราขอพบมารดาที่แท้จริง จะตายไปหรือยังก็ไม่ทราบหรือว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่ จะเป็นอะไรก็ตามจงมาปรากฏกายให้ข้าพเจ้าทั้งห้าได้เห็นด้วยเถิด ซึ่งขณะนั้นพระกาพรหมเนี่ยประทับอยู่บน วิมาน ก็เกิด ที่ประทับแข็งกระด้าง ก็เลยส่ง ตาทิพย์ลงมาที่ยังเมืองมนุษย์ ก็เห็นว่าโอ้นี่ บุตรทั้งห้าต้องการพบเรา ก็เราจะลงไป หาบุตรทั้งห้าของเราณกาลบัดนี้ พระกาพรหมก็จำแรงแปลงกายเป็นนางกาเผือกแล้วบินลงไปเกาะ อยู่ที่ หน้าฤาษีทั้งห้า ฤาษีทั้งห้าก็ไม่ได้กินแหนงแข็งใจอะไร พระกาพรหมในร่างของนางกาเผือก ก็มีสุนทรวาจาว่าดูก่อนบุตรทั้งห้า เจ้าเรียกมารดามาด้วยเหตุใดหรือ เรานี่แหละคือมารดาของพวกเจ้า ครั้งหนึ่งเราเกิดเป็นนางกาเผือก และคลอดเจ้าไว้ที่บนยอดมะเดื่อ แล้วออกไปหากินอาหารไกลเกินกำหนด และอยู่ทางนี้ลมพายุพัด กิ่ง ไม้มะเดื่อหักลงมาแม่ก็คิดว่าเจ้านั้นตายสิ้นชีพ พิตักใสเสียแล้ว เจ้าอย่ากินแหนงแข็งใจว่าไม่ใช่มารดาของเจ้าเลยลูกทั้งห้า ฤาษีทั้งห้าได้ฟังสุนทรวาจาดังนั้นแล้วก็กราบ กาเผือกคือพระกาพรหมในร่างของนางกาเผือก โดยไม่ได้ตะขิดตะขวงใจเลยว่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น พระกาพรหมในร่างของนางกาเผือกนั้นก็ ให้โอวาทแก่บุตรทั้งห้าคือฤาษีทั้งห้านั้นว่า ลูกรักของมารดา เอาละ เดี๋ยวมารดาจะกลับวิมาน มารดาจะประทานด้ายดิบ ฉีกทำเป็นตีนกา และเมื่อถึงเดือน12ขึ้น15ค่ำ ให้ทำเป็นโคมประทีป และมี ข้าวตอกดอกไม้ เครื่องหอม ให้ทำเป็นกระทง แล้วก็เอาตีนกานี้ฟั่น ทำให้เป็นตีนกาแล้วใส่ไปในกระทงนั้นแล้วแผ่กุศล แผ่บุญกุศลไปให้มารดาเมื่อนั้นเจ้าจะมีกุศลอันล้ำเลิศประเสริฐนักหนา พระกาพรหมเนี่ยให้โอวาทฤาษีทั้งห้าเสร็จแล้วก็กลับ สวรรค์ชั้นพรหม นี่เป็นเรื่อง ของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่ได้ทรงปฏิสนธิในกาลครั้งนั้น ที่ผ่านมาคือคงจะเป็นกัปสุดท้าย ทีนี้เมื่อจะมาทำการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยในเวลาโอกาสต่อไป ก็จะ มาปฏิสนธิต่างบิดาต่างมารดากันคือจะไม่ มาเกิด มาปฏิสนธิในบิดามารดาเดียวกันเหมือนแต่ก่อน คือหมายถึงว่า จะ ไปเกิดคนละพ่อคนละแม่ทำนองนั้น ซึ่งล้วนแล้ว บิดาและมารดานี่ก็เป็นกษัตริย์ทั้งนั้น คือในตำนานนี่ก็กล่าวเอาไว้ว่า พระกุกุสันโธเนี่ยหรือพระกุกุสันทะเนี่ย ปฏิสนธิที่เมืองเขตนคร พระชนกทรงพระนามว่าพระโคธิโชตพราหมณ์ พระพุทธชนนีทรงพระนามว่าพระนางวิสาขาพราหมณี ภริยาทรงพระนามว่าราชินีเทวี พระโอรสทรงพระนามว่าอุตตรกุมาร พระองค์ทรงราชรถออกบรรพชากระทำ วิริยะความเพียรอยู่4 เดือน จึงได้ตรัสแก่ปรมาภิเษก สัมโพธิญาณภายใต้ร่มไม้ราชพฤกษ์ เป็นไม้เสมหาโพธิ์บัลลังก์สูงได้36 ศอก พระรัศมีแผ่ได้10 โยชน์ พระอัครสาวก เบื้องขวาชื่อทุนธนะเถระ เบื้องซ้ายชื่อสัญชีวะเถระ พระมหาพุทธเป็นพระอุปถาก อัครสาวิกาทั้งสองชื่อว่านางสามาเถรีและนาง ภาวาเถรี พระกายของพระองค์สูงได้50 ศอก มีพระชนมายุได้10,000 ปีจึงเข้าสู่พระนิพพาน ทีนี้พระโกมนาคม ทำการปฏิสนธิที่เมืองโสภิตนคร พระพุทธบิดาทรงพระนามว่าอายันจทัตโตโชตพราหมณ์ พุทธมารดาทรงพระนามว่าอุตราพามณี ภริยาชื่อว่านางลูปตีเทวีพรามณี มีพระราชโอรส ทรงพระนามว่าสัทธวาหกุมารพระองค์ทรง คชสารออกบรรพชาทรงกระทำวิริยะความเพียร6 เดือนจึงได้ตรัสเกตพระปรมาภิเษก ภายใต้ร่มไม้มะเดื่อเป็นไม้สีมหาโพธิ์ บัลลังก์สูงได้20 ศอก อัครสาวกเบื้องขวาชื่อว่าอภยะเถระอัครสาวกเบื้องซ้าย ชื่อว่าโสพลเถระพระอุปถากชื่อว่าโสธิชะเถระอัครสาวิกา ทั้งสองชื่อว่านางกุมุทีเถรีและนางอุตราเถรีพระองค์สูงได้30 ศอก พระชนมายุได้30,000 ปีจึงเข้าสู่พระนิพพาน พระพุทธกัสสปะทรงปฏิสนธิในเมืองพาราณสี พระพุทธบิดาทรงพระนามว่าพรหมทัตโตทิโชตพราหมณ์ พระมารดาทรงพระนามว่าพันธุวดีพรามณี ภริยา ทรงพระนามว่าสุมนทาเทวี พระราชโอรส ทรงพระนามว่าชีวิตเสนกุมารเทพพยดาชโลปรางปราสาท ออกบรรพชาทรง ทำวิริยะความเพียร7 วันจึงได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษก ภายร่มไม้ไทรเป็นไม้สีมหาโพธิ์บัลลังก์สูงได้15 ศอกอัครสาวก ซ้ายขวาชื่อติสสะเถระและภาทวาชะเถระพระอุปถากชื่อว่ามหาสัปปนิคะ อัครสาวิกาเช่นนางอุสุเถรีและนางอุรุเถรี พระองค์สูงได้20 ศอกมีพระชนมายุได้20,000 ปี จึงเข้าสู่พระนิพพาน พระศรีศากยมุนีทรงปฏิสนธิในเมือง กบิลพัสมหานครพุทธบิดาทรงพระนามว่าพระยาสิริสุโธทนะมหาราช พระพุทธมารดาทรงพระนามว่าสิริมหามายาราชเทวี พระริยาทรงพระนามว่านางพิมพายโสธราราชเทวี พระโอรสทรงพระนามว่าราหุลกุมาร พระองค์ ขี่ม้านันทกะออกบรรพชาทรงกระทำวิริยะความเพียร6 ปีจึงได้ตรัสเก็บพระปรมาภิเษก สัมโพธิญาณภายร่มไม้โพ เป็นไม้สีมหาโพธิ์บัลลังก์สูงได้15 ศอก มีพระรัศมีแผ่ไปทั่วนิสานุทิศ อัครสาวกเบื้องขวาชื่อว่าสารีบุตรเถระ อัครสาวกเบื้องซ้ายชื่อว่าโมคคัลลานะเถระ พระอุปถากชื่อว่าอนุนทะเถระอัครสาวิกา ทั้งสองคือนางเขมาเถรีและนางอุบลวรรณาเถรี พระองค์ทรงศาสนาไป 5,000 ปีต่อจากนั้นมาอีกช้านาน จึงจะมีพระศรีอริยเมตไตรซึ่งจะลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเทพธิดา พากันชะลอปรางปราสาท ทำการบรรพชากิจ และ กระทำวิริยะความเพียรวันเดียวก็ได้ตรัสรู้ อภัยร่มไม้ กากระทิงเป็นไม้สีมหาโพธิ์บัลลังก์สูงได้58 ศอก พระรัศมีสว่างทั่วโลกธาตุ พระชนมายุได้ 80,000 ปีจึงเข้าสู่พระนิพพาน นี่แหละท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ประวัติที่ผมได้ บรรยายให้ฟังนี้เป็นประวัติของพระพุทธเจ้า5 พระองค์ที่ผ่านมา ในกลับสุดท้ายนี้ และถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดท่านผู้รู้ หรือมหาบัณฑิตทั้งหลาย ที่ว่าที่ผมได้บรรยายหรือพูดอยู่นี้ตกหล่น หรือว่าไม่ถูกต้อง ตามที่ว่า ความเป็นจริงแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ขอขอบคุณครับ